คุณผู้ชมคะเข้าสู่วันที่ เก้า แล้วนะคะกับภารกิจการค้นหากำลังพลที่สูญหายของเรือหลวงสุโขทัยค่ะซึ่งเมื่อช่วงสายของวันนี้วันนี้นะคะก็พบเพิ่มอีกหนึ่งร่างลอยอยู่บริเวณแนวรอยต่อทะเลประจวบคีรีขันธ์กับทะเลชุมพรค่ะติดตามจากคุณภควัฒน์ ชมศรีนะคะรายงานจากศูนย์ประสานงานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะคุณภควัฒน์คะ
การค้นพบร่างผู้เสียชีวิตที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันนี้นะครับค้นพบโดยอากาศยานที่บินตรวจการอยู่บริเวณ sector ที่สองก็คือเป็นแนวเขตระหว่างทะเลประจวบคีรีขันธ์กับทะเลชุมพรนะครับซึ่งเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือเสียงของเฮลิคอปเตอร์ที่เพิ่งจะนำร่างผู้เสียชีวิตมาที่บริเวณท่าเรือประจวบเพื่อที่จะนำส่งมูลนิธินะครับเพื่อที่จะไปพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นร่างของกำลังพลจากเรือรบหลวงสุโขทัยหรือไม่ครับ ไปชมภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมากันก่อนครับ นี่ก็เป็นจังหวะที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับที่เป็นรถของมูลนิธิสว่างนะครับเข้ามาเพื่อที่จะรับร่างผู้เสียชีวิตที่ อากาศยานเป็นเฮลิคอปเตอร์ของทหารเรือนะครับค้นพบร่างเมื่อเวลา เก้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีเช้าวันนี้ครับซึ่งลำเลียงร่างมาเพื่อตอนบ่ายสามที่ผ่านมานี่เองเพื่อที่จะนำร่างเข้าไปพิสูจน์อัตลักษณ์ว่าเป็นกำลังพลจากเรือรบหลวงสุโขทัยหรือไม่นะครับ คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับปฏิบัติการยังครอบคลุมทั้ง สิบเจ็ด sector ครับโซนอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเรือหลวงลำใหญ่ออกไปทั้งหมดตั้งแต่เช้าแล้วคือเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินครับโดยมีเรือตอหนึ่งหนึ่งสามช่วยสนับสนุนส่วนทางด้านทิศใต้จะเป็นเรือตอหนึ่งหนึ่งสี่และตอสองเจ็ดศูนย์ครับพร้อมทั้งอากาศยานทั้งหมดวันนี้เน้นพื้นที่ใกล้ฝั่งมากขึ้นครับ เพราะว่าจุดที่พบร่างของกำลังพลส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้จะอยู่บริเวณใกล้ฝั่งครับ เพิ่มเติมจากการค้นหาแนวเกาะวันนี้นอกจากเกาะไข่ที่ต้องตรวจซ้ำอย่างละเอียดมีการสำรวจเกาะจระเข้ทิศใต้ค่อนไปทางเขตอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเพิ่มอีกหนึ่งเกาะครับ ทำให้การค้นหาผู้สูญหายที่เหลืออีกสิบเอ็ดนายนี้ยังไม่นับรวมกับร่างที่เจอเมื่อเช้านะครับเพราะว่าต้องรอการยืนยันอัตลักษณ์คำนวณไปตามกระแสน้ำและลมของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือซึ่งจะมีรายงานภารกิจอีกรอบช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นของวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องอากาศยานที่จะต้องค้นหาในวันนี้ก็จะมีการตรวจตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการให้ข้อมูลจาก ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับระบุว่าพบเรือประมงนะครับจากอากาศยานไร้คนขับที่จับภาพได้ไปตัดทุ่นที่ผูกไว้กับเรือรบหลวงสุโขทัยไว้ทั้งหัวและท้ายทำให้วันนี้จะต้องมีการซ่อมทุ่นกันอีกรอบนะครับแต่ว่าอุปสรรคก็คือคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงทำให้เรือหลวงมาลาจันที่ต้องไปซ่อมทุ่นตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ ขณะเดียวกันทางกองทัพเรือก็ระบุว่าขอร้องครับว่าเรือประมงอย่ากระทำการแบบนี้อีกครับเพราะว่าการผูกทุ่นกับเรือรบหลวงนั้นเป็นการบอกพิกัดของกระแสน้ำเพราะว่าพิกัดกระแสน้ำด้านล่างนั้นเป็นกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงนะครับทำให้เรือหลวงสุโขทัยนั้นไม่อยู่กับที่ครับ
ขอบคุณคุณภควัฒน์ค่ะ